หาบอลลงมาเลยเตะไหนเตะเลยแล้ว
ที่ว่าเรียนทั้งสองคนเด้
0-0 ออก
เมียนแม่เสือบต่อ สองเงิน
0-0 ออก
สอนมันยัง
0-0
สอนไปอยู่ไม่รู้ได้เรื่องไหม
ไปแล้วบอกว่าให้จับมาแล้ว
ไม่รู้มันจับมาเปล่ามันได้จับได้เปล่า
เตะมันแอดชาร์ปเลย ท่าเดียวกันเลย
เอาไปอีก
0-0
เอาไปอีกไปนั่งบังไว้
มันระเบิดลง ระเบิดทั้งนั้น เอาระเบิดไปกิน
ออก 0-0 ตกลงกันยังไงครับแบบนี้
ที่ไหนก็ไม่ได้ลูกแรก
สวนไม่ได้ครับสวนไม่ได้
สวนจังหวะแรก
แต่ถ้าเป็นขาได้อยู่
ถ้าเป็นขาได้
ยกเว้นหัวทุกกรณี
โอ้ยโยนมาให้กับเจ้า เขาหูจักอยู่ครับ เขาหูจักอยู่
หูจักถามว่าหูจักหูจักกันทุกคนนั่นแหละครับ
รู้จักแต่ว่าจะให้หรือเปล่าแค่นั้นเนี่ย
ต้องให้ครับต้องให้ครับ
มันกติกาแต่ไหนแล้วสวนหัวลูกแรกทุกกรณีอ่ะ
ใช่กติกาแปลเหมือนกัน คือเราเตะในกติกาทั่วประเทศไทยเนาะแบบนี้เนาะ
เป็นแจกใช่ไหม
มัน save โตนักกีฬาเพื่อบ่ให้บาดเจ็บพอ
ใช่ แต่ก่อนมันมีอยู่
0-0
เพื่อน
เหยียบตีกันแล้วครับตีกันพร้อมแล้วครับ
มึงไอ้กูอ่ะเออเนี่ยมึงอะไร
ได้แต้ม
ต่อ3-2แล้วก็
1-0 0-1 เดี๋ยว
ก็เสิร์ฟดีตลอด
ซึ่งบอกมันน่ะคือบ่เล่นแล้ววะ
เอา
1 เท่า
อ้าว แต้มสูสีเลย
สู้สองยากกว่านี้ครับ ทางนั้นมันไม่เล่นบ่ดีเนาะ โอ้ย
1 เท่า เปลี่ยนทรง
โอ้ ราคาแข็งโป๊กเลย
1 เท่า พร้อม 1 เท่า
พี่ไปตรงไหนก็ได้พี่เราอยู่หน้ากล้องแค่นั้นแหละ บังเหลี่ยมอีกแล้วบังเหลี่ยมอีกแล้วโอเคเพราะว่าตอนนี้ ม่วงหมดแล้วเนี่ย
พร้อม 1 เท่า
สดเถอะ
เฮ้ยต่อไปอะไรวะ
สาม
เฮ้ยต่อไปอะไร
ไม่มัน
อ้าวพี่สอนไม่ใช่เขาฆ่าตายแล้วเหรอ พี่สอน เออเงียบไปเงียบกิ๊บเลยชิบหาย พวกกลับบ้านแล้ว แล้วแม่งจะมาตอนนี้ จะมาบอกเราแต้ม
3-2
ห่างๆหรือเปล่า
4,000
ต้องไปดูพี่ต้องตามแล้วพี่เกียรติที่
เดี๋ยวบอย
นู่นนั่งอยู่นู่น
ลูกพี่เอาไหม1,000
1 เท่า
3-2เอาไว้1,000
พี่หนึ่ง พี่หนึ่งพี่หนึ่ง พี่หนึ่ง ว่าชิบหายแล้ว ดีๆเหมือนกันนะ
โอ้ย90ขึ้น
ฮะ
ผมให้95%ครับ
ใช่ไหม
พร้อม
เสียยากพร้อมครับ
หนึ่งเท่า
ทรงที่บ้านนั่นดอกแต่ตัวยกเดี๋ยวมันสิสั่นเสือหรือเปล่า
ไปน้องไปใกล้ๆ อาจารย์ตี้อยู่ตรงไหนอะมึง อาจารย์ตี้อยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละ เนี่ยอาจารย์ตี้อยู่
ผมงงอยู่ซุ่มบึงคือบ่เล่นเลยเด้ เขารอหยังเลยเด้
เออ แต่ความนั่นเล่นได้เล่นเลย
ออก
เอออยู่
หนึ่งเท่า
ไอ้มอไซค์
ออก เปลี่ยนทรง
ไม่ได้ว่าอะไรก็เคลียร์ตามภาษาแหละ
หนึ่งเท่า
มาจ้ามาจ้าใส่เข้าไปเดียอาจารย์ตี้อยู่ไหนอาจารย์ตี้
ออก หนึ่งเท่า
รู้เยอะเสียเยอะมึงอ่ะ สว่างไหมเราวันนี้
ไปแล้วไปแล้ว ไป
ได้แต้ม
อะไรนะไอ้บอส
ไปทำงานแทน
ฮะ
จะได้กลับไปทำงาน
สะกิดพี่ตอนนี้
สองหนึ่ง
ออกเยอะออกเยอะ
ดี ได้แต้ม
หายไปไหนไม่สอน เนี่ย
ไปข้ามหัวไปอีกข้ามหัวไปอีกข้ามหัวไปข้ามหัวไป
3-1
โอ้ให้เขาไป
ออก
ดูน้องหน่อยดูน้องหน่อย
เจ็บเลย
เก็บแล้วเนาะ ต้องเบิ่งแล้ว
โอ้ก็ดังบู๊เลยเนาะ ตัวกูเรียนเตะเข้าไป
อย่างดีอ่ะ
นอนลงนอนลงน้อง
ใส่น้องใส่
15
นี่ครับของครับ
ครับ
ครับนี่เกมครับกินของครับ เมนูแบบสุดๆแล้วครับช่วงนี้ยังกระแสเพิ่ง
50
นะตะ แต่ว่าปิดแก้มนานแล้วนะ ปิดนานมากเลย
สิบสอง แต่เสีย5,000
10-5
ถ้าได้ก็ได้500ไอ้คนต่ออ่ะถ้าได้ได้500ถ้าเสียเสีย5,000แต่ไอ้คนรองอ่ะถ้าเสียเสีย500ชนะได้5,000
เดี๋ยวก่อนนะครับ รถป้ายทะเบียนทอพุเท่า บอชดา บอชดานะครับ4932นะครับ กรุงเทพมหานครเลื่อนรถด้วยนะครับ4932ครับ
ฮะ รถไหน
พร้อม
เตี๋ย
50
โอ้เว้นกรรม กินได้บ่ล่ะ ซักได้บ่นี่
โอ้
เปลี่ยนส่ง
คือสดแล้วแต่
อย่าถามผมเลย ก็เหลือแบบนี้ไม่เป็นไร
แอดกินข้าวแอด
15
เอ้า
กินก้อนกินไม่บ้าน
ออก
กินอย่างเดียว
หาซื้อใส่หมูไปกินเขา
แต่หมูแล้วไอ้พรุ่งนี้มันจะเข้าบ้านใคร
50
เรียบร้อย สดแต่ว่า
กูกินไม่ลง กูเคยกินแล้วมึงกินเลยมึงกินได้กูก็มีความสุข
ต้นฟุกสูสีนะเนี่ย แต่ก็สูสี
15
ชาเขียว
เอาเข้าให้
ใครไม่เตะ
แต่แค่นี้แต่ก็ เกาะลงเกาะลง
ไหวไหมเกลียดเลี้ยนเลย
โอ้สบาย
เกลียดลิ้นเอาไหม
เตะ
เดี๋ยวจีบให้เนี่ยคู่นี้
เตะเอาดิ
เอาไหมเอาจริงไหม
ผมเตะลินก็เตะไหม
เอาอีกแล้ว
50
คุณนกก็บ้าคุณบ้า
15
อันนี้ไอ้เนี่ยเตะยืนคู่กับคุกต้องเกี่ยว
แต้ม
เข้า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 10 ป่ะ10 10 บ่มีแล้วบ่มีแล้ว
11-5 ออก
แต่
5-11
โอ้เตะผู้เดียวได้บ่ธรรมดาเมื่อย
เดี๋ยวตะกร้อนะครับ 11-5
ได้เหลี่ยมหัวชอบใคร
นะ
อยู่เหรอ
ยกหนึ่งกับ ทีมบอส
อยู่เหรอ อยู่เหรอ
จะกลับใช่ไหม
5-11
อ่า
กลัว จะเป็นที่ ยังไม่ได้ค่า น้ำมูกน้ำมัน
ไม่เล่นสักทีเนาะ ไปเล่นเลยเล่นเลย
เล่นในสอนเดินงานไม่ติดเลย
สอนเดินงานไม่ผ่านเลย
11-5
บอลเลยขอนแก่น
ต่อสองที่แรกแล้วก็แล้ว ต่อรัดเลยต่อ10รัดเลยปล่อยหางต่อ10เลย
เออ
ไม่ต้องมาต่อทีหลัง
เขาไป12แล้วตอนเนี้ย
เจ็ดเค
คูณหกเข้าไป
ลงไปต่อ11รัดเลยแต่แท่นสูงเลย
ใช่ไหม
ไม่ต้องต่อมากต่อเดียวเลย
น้ำใครเนี่ย
กินดิ อันนี้ยังไม่เปิดเลยอันนี้น้ำแล้วก็น้ำเมียเขา
อืมนะเมียผมกิน ของเมียผมใช่ไหม
เอออันนี้ หมดพอไหมนะขวดเดียว
พอ อยากนอนแล้ว
กล้วยไม่กินหรอก
พี่กินเลย
กล้วยแรงดี
5-11
เอาเลยไปกิน
นี่อยู่
นี่นะครับคนรู้ เสือไปซ้ายอย่างเดียวตาย แน่มั้ย
เดี๋ยวผมมีผลหลายนั่นเลยครับ
บาง
11-5
เขาล็อกแล้วเนี่ย
มาล็อกอะไรจุดเดียว
มาแล้วกันก่อน
ฝั่งสองคนเนี่ยเขาล็อกแล้วจะไปไหนจ้า2-1
5-11
ปลาเก่าให้ ก็ <laughs> จะไปไหนจ้า
จะถ้ารอบนี้แข็งขึ้นหน่อยนะผมรอเขาทำ
<laughs>
เตะเหมือนยังไม่แข็งแรง
11-5ดี ได้แต้ม ตะกร้อดีครับ ดีครับลงตรงกลางเลยครับ
ไม่ได้โดดเต้นนิดนึงใช่ไหม
พร้อม 12-5 5-12
ป้าเก่าให้
ได้แต้ม 6-12
เบิร์ดไปกิน
ไอ้ตาหนึ่งก็น่าจะเพิ่มจาก20
ประมาณนี้
12-6
ปลาเก่าให้
6-12
สองก็ไม่เกมนะ โอ้ กำลัง แน่นอนจริงๆ ถ้าครูกว้างว่าสองไม่เกมนะ
12 6
ยอม
ฮะ
ยอมครับ
เมื่อยไหม
แอดมิ
ออก
นรีชาบนี่ ต้องหาเหลี่ยมเตะกับผมเลย
โอ้ยผู้ใดก็อยากเตะ
เอาสิผู้กองตามผม2-1
6-12
ได้จัดไป
แต่ว่าผู้กองงามใจนะ
ถ้าขำหัวผมมันยังเตะบ่ขำ
เอาเสียให้อภัย
อ๋อเลี้ยงตะกร้อไปไหม
ให้อภัยขึ้นมาอีก
คุณน่ะเบิ่งยังมีอะไรไปอีกเด้
ผู้กองขำหัวเอา
ขำหัว
เออให้อภัยขึ้นมาเลยดินี่
ป้าเลี้ยงตะกร้อ
ขำหัวเขียวเลยปะ
12-6
ใส่ให้คือเขาอ่านเลย
ใส่
หัวกับเขียวเลยปะ
เอาแต่หัว
เก
13-6เกม
มแล้วครับ
เกมนะครับ
13-5 แต้ม ตาดังรองชนะค่าย ขุนโจร ตาบุรีรัมย์
เอาสิไปให้ผู้กองไป
ชนะ
นะครับ
เหลี่ยมต่อ2-1ไป
เขา รับให้รับบ่
บ่ให้ไม่ได้เตะกันต่อไป
เอาเราไปแล้วดอกพอแล้ว
คำหัวคำเขียวก็
เมื่อย
ดีอยู่แต่ว่าคำหัวน่ะบ่ได้เนาะ
เราวนเข้ามาแล้ว